ภาษาไทยกับช่องทางการประกอบอาชีพ ในปัจจุบันมีอาชีพมากมายที่คนรุ่นก่อนๆอาจมองข้ามความสำคัญไป แต่กลับเป็นอาชีพที่ทำรายได้อย่างงามแก่ผู้ประกอบอาชีพนั้น และกลายเป็นอาชีพที่นิยมของไทยในปัจจุบัน เป็นอาชีพที่ใช้ภาษาไทยเป็นพื้นฐาน โดยเฉพาะใช้ทักษะการพูดและการเขียนเป็นพื้นฐาน หนึ่ง อาชีพที่ใช้ทักษะการพูดเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพ การพูดเป็นทักษะสำคัญอีกทักษะหนึ่งที่ต้องอาศัยวรรณศิลป์ คือ ศิลปะการใช้ภาษาที่จะสามารถโน้มน้าวใจ ก่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ เห็นคล้อยตาม สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างผู้พูดและผู้ฟัง อาชีพด้านสื่อสารมวลชนทุกรูปแบบ ทั้งในวงการราชการ เอกชน และวงการธุรกิจ หนึ่ง อาชีพนักโฆษณาประชาสัมพันธ์ ทั้งการโฆษณาสินค้าและบริการ โฆษณาการจัดงานต่างๆของชุมชน หน่วยงานราชการ โดยใช้รถประชาสัมพันธ์ โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสาย สอง อาชีพนักจัดรายการวิทยุ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ต้องใช้ทักษะในการพูด การมีโวหารและวาจาคารมที่คมคาย ลึกซึ้งกินใจ เพื่อให้ผู้ฟังติดตามราชการอย่างต่อเนื่อง ด้วยความนิยม มีทั้งนักจัดรายการวิทยุชุมชน วิทยุเอกชน สาม อาชีพพิธีกร ในปัจจุบันอาชีพพิธีกรเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถทำรายได้อย่างงามให้แก่ผู้ประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรในชุมชนที่ทำหน้าที่ในงานราชการและงานของเอกชน สอง อาชีพที่ใช้ทักษะการเขียนเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพ การเขียนเป็นทักษะสำคัญอีกทักษะหนึ่งที่เป็นช่องทางในการนำภาษาไทยไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพต่างๆได้ การใช้ภาษาเขียนเพื่อประโยชน์ในการประกอบอาชีพก็เช่นเดียวกับการพูด คือ ต้องมีวรรณศิลป์ของภาษา เพื่อให้สิ่งที่เขียนสามารถดึงดูดความสนใจ ดึงอารมณ์ ความรู้สึกร่วมของผู้อ่าน โน้มน้าวใจให้ผู้อ่านเห็นคล้อย และเพื่อสร้างความบันเทิงใจ อาชีพด้านสื่อมวลชนทุกรูปแบบ ทั้งในวงราชการ เอกชน และวงการธุรกิจ หนึ่ง อาชีพผู้สื่อข่าว ผู้เขียนข่าว เป็นอาชีพที่ต้องใช้ศิลปะการเขียน และการใช้ภาษาที่ดึงดูดความสนใจของผู้อ่าน สอง อาชีพผู้พิสูจน์อักษรและบรรณาธิการ เป็นอาชีพที่ต้องมีความรู้ในการเขียน การสะกดคำ การใช้ถ้อยคำสำนวนภาษา สุภาษิต คำพังเพย และหลักภาษาเป็นอย่างดี